นี่นะครับหมูสามชั้นเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยอ๋อเดี๋ยวจะแต่งกันก่อนนะครับนี่นะครับก็มีความหนาความอะไรเนี่ยไม่เท่ากันแต่งเลยแต่งแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็หนาเกินแต่งเลย แต่งก็คือเอาออกแบบนี้ นี่ได้แล้วนะครับ สี่เหลี่ยมสวยงาม แบบนี้เสร็จแล้วก็จะเอามาหั่นเป็นเส้นๆนะครับเราจะหนาๆเลยประมาณนี้นะครับ โอ้ยเจ้านี่ต้องเส้นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย โอเค ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง อันนี้ก็ความหนาประมาณสัก5 เซนนะกะเอา ชึบ เรียบร้อยมาเราก็จะ ต้มน้ำเดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับต้มน้ำให้เดือดเลย เราจะใส่เกลือ ใส่เกลืออันนี้คือเพื่อเป็นการดับนะครับดับคาวแล้วก็ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู นี่โอเค ลงไปฟิชนิดนึงโอเคต้มน้ำแบบว่าเดือดแรงจัดๆกันเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้นของเราเนี่ยเอาลงไป ใช้คำว่าโอ้ยเฮ้ย เอาลงไปลวกอันนี้ไม่ใช่ต้มนะครับลวก โอ้โห เดือดแบบรุนแรงเลยนี่นะครับเอาด้านหนังลงไปนะครับ ลวกด้วยไฟแรงนะครับเราตอนนี้เราก็จะเห็นไขมันไขเขาออกมาเยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับเราก็จะกิ้งไปกิ้งมานะครับให้เขาแบบว่าออกมาเยอะๆเลย แต่ว่าลวกไม่นานนะครับตอนนี้ก็ ใช้เวลาลวกมาแล้ว5 นาทีนะครับเสร็จแล้วก็พอเลย พอก็คือเอามาแช่น้ำล้างอีกทีนึงนี่นะครับล้างคราบต่างๆเขาออกไปนี่ แบบนี้ แช่น้ำเสร็จแล้วก็ล้างเลยนี่ ถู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  ถูไปถูมานะครับนี่นะครับแบบนี้ก็จะทำให้หมูของเราเนี่ยสะอาดเลยนะครับนี่นะครับสะอาดมาก ต่อไปเราก็จะต้มน้ำแล้วก็จะใส่ขิงนะครับนี่นะครับก็มีขิง เราก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับเยอะๆเลยโอเค ในน้ำนี่เราก็จะแต่งสีด้วยนะครับซีอิ๊วดำครับ หมูสามชั้นครับผมใส่ลงไปเลยนี่ ก็จะต้มไฟอ่อนนะครับก็ใช้เวลาต้มประมาณสัก30 นาที หมูสามชั้นของเราก็ต้มครบเวลาแล้วนะครับนี่นะครับก็จะดูนะครับผิวของเขาจะสวยงามเลยนะครับไม่มีไข่ไม่มีอะไรเกาะเลยนะครับนี่สวยงามแบบนี้นี่เสร็จแล้วก็ จัดใส่จานเลยครับ นี่ครับเอาหนังขึ้นแบบ แม่สวยงามสวยงาม ดื้อเหรอชึบชึบชึบ มาต่ออีกแผ่นหนึ่ง น้ำซุปก็ยังใสอยู่นะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทำต้มจืดต้มแกงอะไรอีกต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็รสชาติกำลังดีได้แล้วนะครับเนี่ยนะครับสามชั้นนุ่มๆนะครับสามชั้นต้มนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเอาไปประกอบอาหารต่อได้อะไรอีกก็ได้นะฮะจะไปกินหั่นกินได้เลยจะไปไหว้เจ้าหรือจะไปทำอะไรต่อก็ตามชอบ ไปหมดแล้ว
ยังไม่ได้ไป
และนี่คือสามชั้นต้มนะครับเนี่ยเราก็จะเอาสามชั้นต้มนั่นแหละ เอาไปทำหมูกรอบ ใส่หม้ออบลมร้อนนี่ แบบนี้ แบบนี้ โอเค อบเลย อบที่อุณหภูมิ200 องศาเซลเซียสใช้เวลาอบ40 นาที อบครบเวลาแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้จิ้มไม่ได้ทาน้ำส้มสายชูเลยนะครับนี่นะครับ ไม่ได้จิ้มโอ้โหนี่เขาจะเป็นแท่งๆแข็งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดู แข็งโป๊ก อบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทอดเลยนะครับ น้ำมันก็ใส่เยอะๆเลยน้ำมันก็เต็มหมดขวดแล้วอันนี้แต่วันนี้เปิดมาแล้ว นี่นะครับก็ ดูแล้วจะไม่พอ การทอดนี่จะทอดด้วยไฟแรงนะครับรอให้น้ำมันเนี่ยร้อนควันขึ้นเลยนะครับแล้วค่อยใส่หมูลงไปตอนนี้ก็ยังครับผมรอก่อนทอดนี่ใส่ตะแกรงรองก้นกระทะด้วยนะครับนี่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่หมูไปเลยเฮ้ย ว้าว ดุดันดุดัน มาลงไปเลยโอ้โหทีนี้แข็งกรอบเลยเว้ยเฮ้ย ปึ๊บ นี่ นี่นะครับก็ให้เขาเดือดปุ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับนี่ อร่อย ไฟแรง ไฟแรงแล้วก็ ไฟแรง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ นักรบย่อมมีบาดแผล อันนี้เราไฟแรงครับอันนี้จะเบาไฟอ่อนแล้ว มันแรงเกิน ดูหน่อยดู นี่นะครับโอ้โหพองบวมอย่างนี้เลย นี่แบบนี้นะครับ นะนี่ ดู นี่นะครับอันนี้ก็ เห็นกันเลยนะครับจะๆนะครับ ต้ม แล้วก็ อบนะครับไม่ได้จิ้มไม่ได้ทาน้ำส้มสายชูนี่ อันนี้เราก็ เขาพองอย่างขนาดนี้แหละพอแล้วเดี๋ยวเราจะ นวดใช้ไฟกลางเกือบอ่อนเดี๋ยวนวดให้เขาแข็งกรอบเลย นี่นะครับก็เหลืองแข็งกรอบแบบนี้เลยนะครับใช้ได้แล้วพอ หมูกรอบได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำบะหมี่นะครับอันนี้จะเป็นบะหมี่ฮ่องกงนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวจะไปลวกก่อน เราจะทำเป็นบะหมี่ผัดนี่ ใส่หมดเลยครับ4ก้อน อันนี้ก็ลองชิมดูแล้วนะครับนี่นะครับ เขาจะนิ่มๆแล้วก็เส้นหมี่ฮ่องกงนี่ก็คือเขาจะ ไม่มีชาติไม่เค็ม ไม่ใช่หมี่ซั่ว โอเค จะดิดน้ำแล้วนะครับก็พักไว้หมูกรอบครับผม โอ้โห กรอบมาก กรอบไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว
กรอบกรุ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 บเลย ก็จะทำเป็นผัดบะหมี่หมูกรอบ นี่นะครับก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วใส่ไข่ ปึ๊บ ปึ๊บ ออกได้ยังไง ใส่ไข่4ฟองนะครับวันนี้เราว่า บะหมี่4ห่อ ใส่ไข่4ฟอง ใส่ไข่แล้วก็จิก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  ไข่สุกแล้วก็ตัก พักไว้ก่อน บะหมี่ครับไปต่อเลย ตามด้วยกวางตุ้ง โอ้โห เต็มกระทะเลยครับ จะกระดกกระทะหน่อยกระดกได้ปะเนี่ย โอ้โหกระจายเลย ไปทิ้ง โอ้โหกระจายครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ซอสผัดนะครับ ลงไปเลย ซอสผัดเชฟตัวนะครับจากร้านโบราณนิยมนะครับอันนี้เอามาจากเขาค้อเลยนะครับนี่ใส่ลงไปอีก โอ้โหไม่รู้สูตรเลยนะครับนี่เป็นไงมั่ง โอ้โห นี่นะก็ผัดจนน้ำซอสเนี่ยเคลือบเส้นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แบบนี้ พริกไทยโอเค ตามด้วยไข่ครับไข่ลงไปเลย นี่นะครับต้องการไข่ที่หลังนะครับก็จะได้เหลืองๆแบบนี้นี่ ใส่ก่อนนี่เขาก็จะ โดนซอสไปครับแล้วก็สีอาจจะไม่เด่น เรียบร้อยพอ ใส่จาน ไม่ได้จะเทเลยดีกว่าควบอย่างนี้นี่โอเค ตามด้วยหมูกรอบที่เราหั่นไว้นี่นะครับเราจะมาเป็นท็อปปิ้งแบบนี้ มาชิมครับ อันนี้ก็ปรุงแบบกลมกล่อมนะครับกลมกล่อมยังไงไม่รู้เอาซอสเขา อยากได้เปรี้ยวได้เผ็ดเพิ่มก็เพิ่มเอาเอง กรอบEP นี้ก็ ยาวนานเลยนะครับตั้งแต่ตำหมูต้ม แล้วก็มาทำหมูกรอบแล้วก็มาผัดอีกนี่ อร่อยครับ เมนูนี้ก็ทำกัน2 วันเลยนะครับ ฟันหมูเลย